ค่ะในวันนี้ทางสำนักงานการวิจัยแห่งชาติวชนะคะภายใต้กระทรวงการศึกษาวิทยาศาสตร์และนวัตกรรมก็ได้จัดในกิจกรรมสำคัญเพื่อที่จะส่งเสริมในเรื่องของกิจกรรมนวัตกรรมในเรื่องของงานประกวดสิ่งประดิษฐ์นะคะในระหว่างวันที่หนึ่งถึงสองกันยายนนะคะที่สำนักงานการวิจัยแห่งชาติวชนะคะที่อาคารวชแปด เรื่องของการประกวดรางวัลสิ่งประดิษฐ์อันนี้ก็เกี่ยวเนื่องกับรางวัลการวิจัยแห่งชาติในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะซึ่งรางวัลการวิจัยแห่งชาติก็มีทั้งนักวิจัยดีเด่นแห่งชาติรางวัลผลงานวิจัยรางวัลวิทยานิพนธ์แล้วก็รางวัลผลงานประดิษฐ์คิดค้นซึ่งโดยเฉพาะรางวัลผลงานประดิษฐ์คิดค้นก็ครอบคลุม เก้าถึงสิบ สาขาวิชาการที่มีการส่งผลงานมาเพื่อขอรับการพิจารณาในสาขาวิชาการต่างๆก็ประมาณสักสองร้อยห้าสิบกว่าผลงานได้นะคะซึ่งในวันนี้ผลงานทั้งหมดที่ได้ส่งมาจากหลากหลายสถาบันนะคะทั่วประเทศก็ได้เข้ามาสู่การนำเสนอเพื่อที่จะให้ท่านกรรมการได้พิจารณาจากชิ้นงานจริงนะคะผลงานผลิตในทุกสาขาวิชาการถือว่าเป็นผลงานที่มีคุณภาพนะคะมีความตั้งใจของทางทีมงานท่านนักผลิตนักวิจัยไทยที่มาจากหลากหลายสถาบันนะคะไม่ว่าจะเป็นสาขาวิทยาศาสตร์การแพทย์เกษตรวิศวะและวิทยาศาสตร์สนเทศนะคะในวิทยาด้านสังคมปรัชญาการศึกษาครอบคลุมหมด ก็อยากจะให้กำลังใจกับท่านนักผลิตนักวิจัยทุกท่านนะคะได้สร้างสรรค์ผลงานที่มีคุณภาพนอกเหนือจากการประกวดในเชิงของรางวัลแล้วก็มุ่งหวังว่าในผลงานต่างๆนะคะจะสามารถนำไปใช้ประโยชน์นำไปสร้างสรรค์แล้วก็นำไปทำให้เกิดในเรื่องของคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับคนไทยและก็ประเทศไทยตอนนี้ในช่วงระยะเวลาสองวันก็จะเป็นช่วงระยะเวลาของการตัดสินค่ะหลังจากนี้ก็ประมาณสักอีกสักช่วงประมาณสักสองถึงสามเดือนก็จะเข้าสู่เวทีกิจกรรมที่สำคัญก็คือเวทีวันนักประดิษฐ์นะคะก็จะเป็นเวทีของการมอบรางวัลโดยงานต่างๆที่ได้ผ่านการพิจารณาคุณภาพในระดับดีเด่นนะคะระดับต่างๆก็จะสู่การมอบรางวัลในช่วงระยะเวลาในช่วงของการจัดงานวันนักประดิษฐ์ค่ะก็ขอขอบคุณทางท่านสื่อมวลชนนะคะที่มาร่วมให้กำลังใจแล้วก็ฝากให้ได้ มีการพูดคุยนะคะแล้วก็สัมภาษณ์ให้คำแนะนำแล้วก็รับฟังท่านนักประดิษฐ์นักวิจัยของทั้งสองร้อยผลงานด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
เยอะมาก